ภาวินครับ ติตา ตาก มีคอกโคดีเลย คอกโคดี อันนี้ย้ายมาอีกมุมหนึ่ง โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว ไม่เอา กลัว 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 ย้ายมาอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้มีกระบะของเล่นอยู่ในนี้เต็มเลย แต่เอาออกมาแค่2อย่างพอ ที่จะเก็บ ส่วนน้องคนเล็กก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกขา อ้วกใส่หมาม้าด้วยเนี่ย ภาวินน้องอ้วกใส่หมาม้าด้วยอ่ะ เสื้อเปียกเลย นั่งตากแดด อบอุ่น สูดอากาศ พาลูกออกมาเล่น เออเก่ง ตักใส่รถแล้วก็เทออกเก่งมากลูก เก่งเก่งเก่ง ไง ภาวินจริงๆแล้วก็ไม่สบาย ตั้งแต่มีอาการดูเหมือนคล้ายๆอาทิตย์ที่แล้ว ช่วงกลับมาจากโรงเรียนเหมือนมีน้ำมูกใสๆ แต่ไม่เยอะ แต่เพิ่งออกอาการ เมื่อ2วันก่อน เมื่อวานก็น้ำมูกเยอะ แต่วันนี้เริ่มจะ ดีขึ้นละ แต่เสียงอู้อี้หน่อย ดูแล้วน่าจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ ประมาณนึงอ่ะ เพราะว่า ช่วงหลังนี้เป็นหวัดเนี่ย เป็นไข้เป็นหวัดเนี่ย แป๊บเดียว 3วัน 4วันหาย มีอาการแล้วก็หาย 3-4 วัน แล้วตอนนั้นก็ไปโรงเรียนได้อยู่2อาทิตย์ 2หรือ3นะ วินไปโรงเรียนได้ 2หรือ3อาทิตย์นี่แหละ แล้วก็กลับมาเป็นอีก รอบนี้ก็ดูไม่ค่อยหนัก ตอนกลางคืนก็ไม่ตัวร้อน น่าจะหายไว อาทิตย์หน้าน่าจะไปโรงเรียนได้ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมา เบรอ แต่ก็กลางคืนก็มีแบบว่านอนงอแงตื่นบ่อย แต่ก็จะแบบ งอแงร้องไห้ เซนซิทีฟ จะให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่เป็นไข้เนี่ย จะเซนซิทีฟหน่อย เสียใจง่าย ร้องไห้ง่าย ต้องการความรักความอบอุ่น ลักษณะนะ แต่ถ้าสบายดีก็ไม่สนใจก็จะเล่น เล่นชวนเล่นชวนอ่านหนังสือ ไม่ค่อยเซนซิทีฟ ไม่ค่อยเสียใจมากเท่าไหร่ แต่เป็นไข้ปุ๊บเนี่ยอะไรไม่รู้นิดหน่อย เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวร้องไห้เสียใจ หนักนะโอ้ยค่อยๆตัก ค่อยๆตัก ตักน้อยๆสิลูก ตักน้อยๆแล้วเอาไปใส่รถ ใส่รถ ดู เอดา เอดาอยู่ในกระเป๋า เห็นเงาไหมคะ เอดาอยู่ในกระเป๋า <gasps> กระเป๋า กระเป๋าคุณแม่ อุ้มน้องเอดาอยู่ น้องเอดายังหลับอยู่เลยเนี่ย ออกจากบ้านมาตั้งนานแล้ว แต่ก่อนออกจากบ้านกินนมไปหน่อยนึง แล้วก็อุ้มขึ้น เนี่ยเขาชอบนอนอุ่นๆเงี้ย เหมือนอยู่ในท้อง อยากกลับเข้าไปอยู่ในท้องเหรอ วันนี้เอด้าไปหาหมอมา ไปดูเช็คตรวจสภาพ ร่างกาย ไปให้หมอแบบว่า อะไรนะ ดูปาก ดูตา ดูเขาเรียกอะไรอะ เช็คร่างกาย จับกระดูก จับขา จับนอนคว่ำนอนหงาย ดูว่าแบบว่ายกหัวได้ไหม อะไรไหม ยกคอได้ไหม ก็ปกติดีทุกอย่าง แล้วก็ชั่งน้ำหนัก น้องเอด้าหนัก 3,850 กรัม ก็ขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วมาประมาณ 3 ขีด เฉลี่ยแล้วเอด้า น้ำหนักขึ้นประมาณอาทิตย์ละ 3 ขีดอยู่ช่วงนี้ ทำน้ำหนัก เอด้าทำน้ำหนัก ในช่วงอายุที่เท่ากับพี่วินคือเอด้าจะอ้วนกว่าพี่วินหน่อยนึง น้ำหนักเยอะกว่าพี่วินหน่อย ดูสิ โตขึ้นมาจะ slender หรือว่าจะเป็นมิชลิน เละหมดแล้วค่ะ
บิน
ลัสบีน เล่นไปเลยค่ะ พอเป็นป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊าไปวิ่งมา ป๊าป๊าไปวิ่งมา ป๊าป๊าไปวิ่งลูก ป๊าป๊าไปวิ่ง พาวินเล่นไปก่อน พาวินเล่นไปก่อน นั่งเลยเหรอลูก
นั่ง
นั่งเลยเมื่อยเหรอ โอเค อัปเดตแค่นี้ค่ะ ให้ดู น้องวี เอาน้องวิน น้องวินเล่นลัสบีเหรอ เล่นรถบรรทุกอะลูก โอ้โห ชอบเนี่ย ชอบรถไฟ รถบรรทุก รถแทรกเตอร์ อะไรพวกนี้จะชอบมาก นะได้ยินเสียงรถไฟไหมเนี่ย แต่มองไม่เห็นนะ เนี่ยกำแพงมันบัง มองไม่เห็นหรอก โอเคหม่าม้าไปแล้วนะคะ ภาวินไปละ น้องเอด้าไปละ บ๊ายบาย โชว์ไอแล้วโชว์ไอ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นไข้ ไปละ